ช่วงล่างเนี่ยนุ่มขับสบายแล้วเบาะส่วนของคนขับเนี่ยถือว่าเป็นเบาะที่ support ได้ดีนะ สวัสดีครับ วันนี้ Auto Update นะครับเราอยู่กับนี่ฮะ Jaecoo 5 EV นะครับนี่คือรถไฟฟ้า 100% อีกหนึ่งรุ่นจาก Jaecoo นะครับเป็นรถไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ใครๆก็เข้าถึงได้เขาบอกมาอย่างนั้น วันนี้เนี่ยเส้นทางจะง่ายๆครับเราจะขับไปแถวชลบุรีแล้วก็ขับไปกลับมาแล้วก็อาจจะได้ลองในเส้นทางที่เป็นทางฝุ่นด้วยนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสำหรับ Jaecoo 5 EV คันนี้เนี่ยมันจะมีความน่าสนใจขนาดไหนแต่ที่สำคัญราคายังไม่เปิดนะครับต้องรอวันที่ 19 นี้นะครับไม่นานแน่นอนแต่เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันก่อนว่าด้วย performance ของเขาในการขับใช้งานทั่วๆไปเป็นยังไงกันบ้างมาติดตามครับ เอาละครับมาลองขับกันฮะอ้าวมาเล่าถึง Jaecoo 5 EV คันนี้กันเลยบอกเลยว่าด้วยตัวถังของเขาเนี่ย มันน่ารักนะคือสไตล์เขาเนี่ยเหมือนกับ Range Rover อะประมาณนั้นเลยเพราะว่าถ้าพูดง่ายๆคือเหมือน Range Rover Mini ก็ได้นะเพราะว่าจริงแล้วที่มันออกมาในสไตล์แบบนี้เขาบอกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจนะฮะแรงบันดาลใจในการออกแบบซึ่งเขาอยากได้รถที่เป็น SUV ที่ดูมีความพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็ให้โดนใจคนทางฝั่งยุโรปอะไรเนี้ยก็เลยได้ดีไซเนอร์ที่ออกแบบรถในสไตล์เดียวกันแบบนี้เป็นทีมเดียวกันมาออกแบบเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงดีไซน์มาลักษณะนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำรถออกมาได้แบบ น่าสนใจนะเพราะนี่เราลองขับจากแถวกรุงเทพกรีฑาเนี่ยจะไปชลบุรี ห้องโดยสารเนี่ยถือว่ากว้างดีนะฮะวันนี้เรานั่งกันมา4คนเลยนะฮะถือว่าเหมือนกับการใช้งานจริงเลยนะฮะตอนออกมาเนี่ยแบตมีอยู่ 90% ระยะทางหน้าจออยู่ที่ 430 ประมาณนี้นะครับจริงแล้วสเปคคันนี้เนี่ยตาม NEDC มันอยู่ประมาณสัก 460 กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น WLTP เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 400 กิโลเมตรเราก็ตีกลมๆไว้ที่ 400 กันแล้วกันนะครับก็วันนี้นั่งเต็มกัน 4 คน feeling แรกๆเลยบอกเลยว่า มันเป็นรถที่ขับสบายนะเบาะนุ่มนั่งสบายมากแล้วพวงมาลัยเนี่ยถือว่าเป็นพวงมาลัยที่ค่อนข้างใหญ่นะผมบอกเลยพวงมาลัยเนี่ยไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแต่ว่าน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยทำออกมาได้ดีนะรวมถึงช่วงล่างเนี่ยก็ถือว่ามีความนุ่มนวลแล้วก็มีความหนึบดีเราวิ่งอยู่ในเส้นทางที่เป็นแบบทางมอเตอร์เวย์เนี่ยถนนค่อนข้างดีหน่อยเสียงลมเสียงอะไรเข้ามาเนี่ยตอนนี้ความเร็วประมาณ 90 เนี่ยเสียงลมยังน้อยไม่ค่อยมีนะฮะได้ยินแต่เป็นพวกเสียงยางที่บดตามพื้นถนนอะไรกันเข้ามาแค่นั้นเอง คือคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าห้องโดยสารเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเพราะมันโล่งแล้วก็โปร่งมากแต่จริงๆแล้วตรงนี้เห็นหน้ามืดๆไม่ใช่อะไรนะจริงๆเขาเป็นหลังคาแบบ panoramic นะครับ 1.45 ตารางเมตรแต่ขอปิดไว้ก่อนเพราะว่าแดดตอนนี้เนี่ยเผาหัวเกรียมแน่นอน <laughs> <laughs> สมาชิกข้างหลังบอกรอด <laughs> ทีแรก <coughs> ผมกะว่าจะติด GoPro ข้างบนนี้เลยนะ แล้วก็ส่องกลับมาคือแบบไม่เอาดีกว่า เพราะว่าตัวเองก็รู้สึกไม่ไหวว่ารถทดสอบเนี่ยเราไม่ได้ติดฟิล์มเลย เพราะนั้นโปร่งโล่งๆเลยนะฮะก็เลยแบบว่าขอปิดเอาไว้สักหน่อยดีกว่า ไม่งั้นคือมันร้อนเกินไปนะฮะแต่ ถ้าพูดถึงเรื่องของดีไซน์ภายในเนี่ยรวมถึงดีไซน์ของรถเนี่ยคือ มันมีความมินิมอลนะมันดูมีการใช้งานอะไรที่แบบง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากเยอะนะ เพราะว่ามันมีข้อดีอย่างคือพอเป็นรถที่เป็น EV ที่ในจีนเขาจะมีรถที่เป็น ICE ด้วยเนี่ย มันจะยังคงมีปุ่มต่างๆ ให้เราได้ใช้งาน ไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ไม่ได้ต้องควบคุมทุกอย่างผ่านหน้าจออย่างเดียว เพราะอย่างบางรุ่นนี้การปรับกระจกมองข้างมันต้องเข้าไปในเมนูในหน้าจอ ซึ่งมันยุ่งยาก อันนี้มันค่อนข้างง่าย แล้วหน้าจอตรงนี้เนี่ยมีการเอนที่รับกับการใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับโหมดมาให้นะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ซึ่งก็มันใช้งานได้ดี อยากปรับโหมดก็กดไปเลย มีทั้งโหมดสปอร์ตนะฮะ Eco มีโหมดมาตรฐานนะครับ ซึ่งเวลาเปลี่ยนเนี่ยหน้าจอก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปด้วย ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานง่ายนะ ดูมีความมินิมอลแต่ด้านหลังเนี่ยชอบมากเลย เพราะว่ามันกว้าง เพราะนั้นถ้าในแง่ของการใช้งานแบบการใช้งานทั่วไปเดินทางกันในแบบครอบครัว แล้วก็ใครที่ชอบกิจกรรมแบบ outdoor เนี่ยผมว่า Jaecoo 5 EV คันนี้ น่าจะตอบโจทย์มากเลยนะ เพราะว่าจากการที่เราคุ้นเคยกับรถในหลาย ๆ รูปแบบมาเนี่ยมันเป็น first impression ที่เวลาเราจับลองสัมผัสลองขับเขาดูเนี่ยเราจะรู้ว่า รถมันค่อนข้างจะเทน้ำหนักไปทางไหนตามโจทย์ที่เขาตั้งมาไว้ไหมซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันด้วยเดินทางท่องเที่ยวเป็น outdoor ด้วยคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ดีนะถือว่าทำได้ดีเลย มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ลองการเป็นแบบ dirt gymkhana คือปกติ gymkhana บนพื้นธรรมดาใช่ไหมวันนี้จะเป็น gymkhana บนพื้นที่เป็นแบบทางฝุ่นหน่อยก็เดี๋ยวจะลองดูว่าด้วยลักษณะของเขาแบบนี้เนี่ยขับแบบ gymkhana มันจะเป็นยังไงนะครับคันนี้ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะขับหน้า 211 แรงม้านะครับแรงบิดเนี่ย 288 นิวตันเมตรนะครับก็0ถึง100 ตามตัวเลขเขาเคลมก็อยู่ที่ประมาณสัก 7 วิโดยประมาณนั้นนะครับถือว่าไซส์แบบนี้นะด้วยความเร็วลักษณะอย่างนี้ผมว่ามันเหลือเฟือแล้วล่ะพอเพียงแล้วล่ะไม่ต้องแบบหวือหวาอะไรมากมายในการใช้งานแบบนี้ถือว่าน่าจะตอบโจทย์ดีนะเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวตอนช่วงที่ไปลองขับทางฝุ่นเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังอีกทีว่าขับแล้ว feeling เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะครับ มาดูเรื่องการใช้พลังงานกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ขับมาเนี่ย <coughs> ประมาณสัก 50 กว่ากิโลเมตรเนี่ยนะครับ ตอนที่ออกมาจากแถวกรุงเทพกรีฑาเนี่ยนะครับ แบตมีอยู่ประมาณ 90% นะครับ ระยะทางวิ่งแจ้งไว้ประมาณสัก 410 420 อะไรประมาณนั้นนะแต่ตอนนี้เนี่ยอยู่เหลืออยู่ 74% ระยะทางได้อีก 349 กิโลเมตรโดยประมาณเนี่ยนะครับ เท่ากับว่าถ้าเทียบต่อกิโลเมตรแล้วนะ ต่อกิโลเมตรต่อเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยถือว่าลงไวมานิดหน่อย เพราะว่าเรานั่งกัน 4 คนนะครับ แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยเราอยู่ที่ประมาณสัก 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ของเราเนี่ยจากการเติมคันเร่งต่างๆเนี่ยมันจะอยู่บวกอยู่ประมาณสัก 15% อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าดูตามตัวเลขกันจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องไปถึงที่จุดหมายเนี่ยระยะทางมันจะต้องเหลือประมาณสัก 330 โล แต่นี้เราเหลืออีกประมาณสัก 24 กิโลเมตรถึงจะถึงจุดหมายนั่นเท่ากับว่าลบจากระยะทางที่เราประเมินไว้เนี่ยประมาณสัก 10 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่ารับได้นะกับการใช้พลังงานในระดับนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่านั่งกันอยู่ 2 คนอะไรอย่างเงี้ยมีสัมภาระด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยอัตราสิ้นเปลืองการใช้พลังงานน่าจะดีขึ้นกว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับแต่แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคไม่ได้ถือว่าใช้มากเกินนะฮะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้อยู่นะ เพิ่มเติมมาประมาณนี้ครับแต่สิ่งที่ได้มาอย่างหนึ่งคือเลยว่า พอเราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยโอ้โหอัตราเร่งมันจัดจ้านมากขึ้นจังหวะการดึงนี่ทำได้ดีมากกับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเสียงภายในห้องโดยสารถือว่าเก็บได้ดีค่อนข้างเงียบเลยแหละเสียงลมเนี่ยเข้ามาเสาเอ็นเนี่ยน้อยมากส่วนใหญ่จะได้ยินเป็นเสียงยางเท่านั้นเองนะครับ เรื่อง feeling ของพวงมาลัยก็ถือว่าน้ำหนักกำลังดีช่วงล่างเนี่ยนุ่มกำลังดีเลยไม่ได้ย้วยนะอย่างหนึ่งก็คือต้องบอกก่อนว่าเรานั่งกัน4คนเพราะนั้นน้ำหนักเนี่ยมันโหลดเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้ช่วงล่างเนี่ยทำงานได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนะครับก็ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าขับคนเดียวเนี่ยช่วงล่างด้านหลังเนี่ยมันจะนุ่มเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนั้นก็ บอกไม่ได้แต่ว่าณเวลาที่ขับตอนนี้ถือว่าช่วงล่างถือว่านุ่มกระชับดีทำงานได้ดีสัมพันธ์กับพวงมาลัยแล้วก็อัตราเร่งทุกอย่างเนี่ยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นรถที่ขับสบายนะน่าใช้อยู่เหมือนกันประมาณนี้ครับ เอาละครับ <coughs> มาลองกันแบบ Dirt Track กันหน่อยนะครับ อันนี้เราจะใส่เป็นโหมดมาตรฐานก่อน ไปเลยครับ ไป อ๋อ พวงมาลัยถือว่า control ได้ง่ายมากเลยนะ มีอาการท้ายนิดหน่อย
ปลอดภัยครับ โค้งนี้กดไปเลยครับกดไปเลยแล้วก็ยกคันเร่งเลี้ยว
แต่คุมง่ายคุมง่าย จังหวะการคุมค่อนข้างง่ายนะ อ๋อ
วันนี้น่าจะไม่อยู่แต่อยู่ครับยังอยู่ครับ
โอ้ถือว่า
มาลุ้นว่าเลยไหม
อัตราเร่งอะไรต่างๆนะ โอเคแหละมันจะมี จังหวะคอยช่วยป้องกันแบบล้อหมุนฟรีออกไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งก็คือพวงมาลัยเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะเบานะฮะมันก็เลยมีความคล่องค่อนข้างมากนะครับในเวลาเราหมุนคลึงอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ control ง่ายในบางจังหวะที่เหมือนรถมันจะเสียอาการออกไปนะครับตอนที่ผมขับเข้าโค้งหนักๆเนี่ยผมเติมคันเร่งเติมเข้าไปอีกเพื่อให้รถเนี่ยมันมีอาการออกนะครับซึ่งปกติขับหน้าเนี่ยมันจะหน้ามันจะดื้อใช่ไหมเวลาเข้าเนี่ยมันจะเข้ายากแต่ทีนี้เนี่ยด้วยการที่มันมีแบตเตอรี่อยู่ที่ใต้ท้องพอดีนะฮะมันกลายเป็นว่าศูนย์ถ่วงเนี่ยมันมาได้พอดีพอดีมันเกือบ 50-50 เลยแหละมันก็เลยเหมือนลักษณะเหมือนรถมันหมุนแบบเนี้ย มันก็เลยเข้ามาในเส้นทางได้ง่ายขึ้นนะครับก็ถือว่าเอาละเรื่องของการเซตช่วงล่างต่างๆทำได้ดีนะใช้ได้ใช้ได้ลองขับในแบบ dirt track แบบนี้ก็ สนุกสนานดี <laughs> แต่สิ่งที่ได้มาก็คือน้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยถือว่า ทำได้ดีนะอันนี้คือต้องยอมรับเลยว่าทำได้ดี จังหวะที่เสียอาการต่างๆเนี่ยไม่ต้องใช้พวงมาลัยเยอะก็สามารถที่จะ control เส้นทางได้ง่ายอันนี้ถือว่าทำได้ดีเลย เอาละมาถึงเส้นทางแบบลุยๆกันบ้างนะครับ ก็ <laughs> เข้าใจถึงนะ <laughs> เข้ามาเนี่ยเป็นพื้นที่เหมืองนะครับแล้วก็นี่มีจัดเอาไว้ให้ลุยน้ำด้วยนะฮะพื้นเนี่ยเป็นพื้นดินกับพื้นหินนะฮะ มีให้ขับลุยน้ำกันไปแล้วก็จะมีแบบ ให้ได้ทดสอบเรื่องของช่วงล่างเรื่องของการลุยน้ำอะไรต่างๆแต่ต้องบอกก่อนนะนี่เป็นรถ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับมอเตอร์เดียวขับหน้าแล้วดูดิเขาเอามาให้ลุยน้ำเล่นกัน ถึงว่าเขาจัดไม่ค่อยเยอะ <laughs> สงสัยที่ต้องเอารถเข้าไป service <laughs> แต่ก็ถือว่าท้าทายดีนะคือเราก็คิดว่ารถไฟฟ้าระดับแบบนี้เนี่ยคือปกติมันคือใช้งานทั่วๆไปใช่ป่ะแต่ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการแบบเอามาให้ลองเกินจากการใช้งานปกติซึ่งใครจะเอารถมาขับลุยแบบนี้ไม่มีหรอกนะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าใครถามว่ารถลุยน้ำลุยได้ไหมก็ลุยได้เพราะว่าน้ำท่วมปกติเนี่ยประมาณครึ่งล้ออย่างเงี้ยครับนี่ก็ไปได้นะฮะโดยปกติไม่มีอะไร แล้วก็คันนี้มีโหมดการขับแบบลงเนินมาให้ด้วยเป็นขับ2แต่ว่ามีระบบตัวนี้มาให้ใช้งานด้วยก็ถือว่าระบบต่างๆที่เขามีมาให้เนี่ยก็จัดว่าเยอะพอสมควรแล้วนะสำหรับแบบรถในกลุ่มนี้นะครับ น่าสนใจดีแต่เดี๋ยวยังจะมีแบบ station อื่นๆให้เราได้ลองกันอีกด้วยนะฮะถือว่าใจถึงมากๆนะครับเอา Jaecoo 5 EV มาลุยเล่นกันในเหมืองกันแบบนี้ เอาละครับหลังจากที่ลองขับกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Jaecoo 5 EV เนี่ยนะครับมาสรุปกันเลยง่ายๆสั้นๆ อย่างนี้เลยครับว่าด้วยการที่เป็นรถตัวถังแบบ SUV แต่ว่าไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะถึงแม้ว่าตัวถังเนี่ยเขาจะดูแบบทรงเหมือนกับพวก Range Rover อะไรประมาณนั้นนะแต่เนี่ยมันเป็นไซส์มินิลงมาฐานล้อเนี่ยไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะนั้นมันทำให้รถคันนี้เนี่ยมันมีความกระฉับกระเฉงพอสมควรเลยมากันทีละส่วนครับเรื่องของอัตราเร่งนี่ถือว่าจัดจ้านในสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ0ถึง100เนี่ยป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณ7วิกว่าๆนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยน้ำหนักถือว่าดีมากๆนะครับอันนี้ต้องขอชมเลยว่าทำน้ำหนักพวงมาลัยได้ดีมากร่วมกับช่วงล่างที่มีความนุ่มนวลนะครับแต่ก็มีความหนึบอยู่ปกติแล้วเนี่ยช่วงล่างรถของทางกลุ่มทางจีนเนี่ยจะค่อนข้างเน้นความนุ่มนวลเป็นหลักนะครับแต่สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นความนุ่มหนึบ ด้านท้ายเนี่ยไม่ได้โยนมากนะครับนิดๆหน่อยๆแล้วเรานั่งกันมา4คนถือว่าช่วงล่างเนี่ยมันทำงานได้ดีมากมันทำให้การขับแบบ on road เนี่ยถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ขับในทาง on road ได้แบบสบายๆเลยนะครับใช้ในชีวิตประจำวันได้โอเคเลยแล้วก็พอเราได้มาลองในทางลุยนะครับเราได้ลุยน้ำไปแล้วนะฮะได้ลุยแบบทางแบบ dirt gymkhana ฝุ่นๆหน่อยก็ต้องยอมรับว่าด้วยระบบต่างๆความปลอดภัยที่ให้มาทำงานได้เร็วมากการขับใน gymkhana เนี่ยไม่ได้ต้องการเพื่อที่จะให้ดูว่ามันเร็วหรือแรงแค่ไหนแต่ต้องการให้รู้ว่า performance ในการควบคุมเป็นยังไงก็ต้องถือว่าด้วยพวงมาลัยน้ำหนักประมาณนี้เนี่ยมันช่วยให้เรามีความคล่องตัวนะครับในการขับเคลื่อนไปในทิศทางต่างๆรวมถึงมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งเมื่อรถเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเกินไปหน่อยหรือว่าจะมีอาการที่มัน out of control ไปเนี่ยรถจะตัดกำลังลงมานะครับนั่นทำให้เราสามารถที่จะ control รถได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องของช่วงล่างที่ค่อนข้างแบบมาได้ดีนะอันนี้ถือว่าช่วงล่างทำมาได้ดีมากๆเลยต้องยอมรับเลยแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องชมจริงๆก็คือเรื่องของเบาะผู้นั่งนะครับตอนหน้าเนี่ยเป็นเบาะที่นั่งทางยาวได้ดีมากบอกเลยการออกแบบตัวเบาะตัวนี้เนี่ยฮะผมต้องบอกเลยว่าใครอยากรู้นะต้องลองมานั่งดูแล้วถ้าขับทางไกลจะรู้เลยว่าเป็นเบาะที่ support หลังช่วงเอวช่วงสะโพกพวกนี้ได้ดีมากทำให้ใครที่แบบว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกนี้นะขับคันนี้ทางยาวได้สบายๆเลยอันนี้ถือว่าต้องชมเลยยอมรับเลยนะครับก็ในภาพรวมเรายังไม่รู้ว่าราคาจะเปิดมาสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแน่นอนเขาเปิดมาคร่าวๆแล้วว่าตัวท็อปเนี่ย 69XX อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าตัวเริ่มต้นสิจะเปิดวันที่เท่าไหร่เดาว่าเป็น5กลางๆไหมแล้วถ้าเกิดมาอยู่ดูในช่วง5กลางๆถึง6ปลายๆอย่างเงี้ยกับรถไซส์แบบนี้น่าสนใจแค่ไหนบอกเลยว่าโหตลาดคึกคักแน่นอนสำหรับใครที่กำลังลองพวกเล็งๆพวกรถไฟฟ้าพวกนี้ไว้นะครับก็ถือว่าเป็นการลองขับแบบคร่าวๆกันนะครับกับ Jaecoo 5 EV คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วก็จะเป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆด้วยครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ